เอมจากห้างทองวิริยะค่ะ ร้านเราตั้งอยู่จังหวัดมุกดาหารนะคะ วันนี้นำสร้อยข้อมือสองสลึงมาให้ชมค่ะ ตัวสายจะเป็นลายทาโร่คู่นะคะ ตรงกลางแต่งด้วยหัวใจค่ะ แบบที่สองนะคะ ลายแพรหลังเต่าค่ะ ลายนี้นะคะสวยมากๆเลยค่ะ เวลาใส่บนข้อมือนะคะจะเหมือนกำไลเลยค่ะ ลายต่อมานะคะเป็นลายบิดนูนค่ะ ลายนี้เป็นลายเรียบๆนะคะ ใส่รอบข้อมือวางบนโต๊ะได้นะคะ ค้ำได้นะคะ ไม่ค่อยบุบนะคะ ลายนี้ลายบิดนูนค่ะ แบบที่สี่ค่ะ ลายแพรเบนนะคะ ลายนี้เราจะมีสร้อยคอที่เข้าเซตกันด้วยนะคะสำหรับลายแพรเบนค่ะ แบบที่ห้าต่อมานะคะ ตัวสายเป็นลายเบนค่ะ ตรงกลางจะเป็นซีลีนนะคะ แต่งด้วยซีลีนค่ะ แบบที่หกค่ะ ตัวสายเป็นลายหวายคู่นะคะ หรือเรียกว่าแพรหวายนะคะ ตรงกลางจะเป็นหัวใจคู่ค่ะ แบบที่เจ็ดค่ะ เป็นลายยอดนิยมเลยนะคะสำหรับตอนนี้เป็นลายโซ่ค่ะ เป็นลายโซ่ฝรั่งเงานะคะ ที่ร้านมีทั้งแบบโปร่งและตันค่ะ แบบที่แปดค่ะ เราเรียกว่าลายเกลียวทารัตนะคะ มีแต่งหัวใจตุ้งติ้งน่ารักน่ารักด้วยนะคะ แบบที่เก้าค่ะ เป็นลายดวงดาวนะคะ เป็นงานขัดทรายฉลุสวยงามมากๆเลยค่ะ ลายนี้แข็งแรงนะคะ ถัดมาเป็นลายหัวใจค่ะ หัวใจขัดทรายร้อยเรียงกันสวยงามนะคะ สนใจสินค้าชิ้นไหน capture ภาพสั่งซื้อทางไลน์ได้นะคะ